สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สัญญาณแยกขั้วเริ่มชัด เพื่อไทยภูมิใจไทย การเมือง 360 องศา บางครั้งมองการเมืองก็เหมือนกับละครหรือการแสดง ที่ต้องแสดงให้สมบทบาท เพื่อให้คนดูได้อินไปกับบทบาทของตัวละครแต่ละตัว เหมือนกับเวลานี้ที่การแสดงกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากได้เห็นบทบาทในช่วงการโหวตเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในวันดังกล่าวได้เห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างที่น่าจับตาก็คือการงดออกเสียงของพรรคภูมิใจไทยระหว่างการโหวตเลือกรองประธานสภาคนที่ 1 โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงผลการลงมติเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่รัฐสภาว่า ภาพวันนี้ 4 กรกฎาคม จะสะท้อนถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ว่าอย่าเอาไปผูกกัน การเลือกประธานสภาเป็นเรื่องของการเลือกประธานสภา การเลือกนายกก็เป็นเรื่องของการเลือกนายก เมื่อถามถึงแนวทางการโหวตรองประธานสภาคนที่ 1 ให้แนวทางกับสมาชิกพรรคอย่างไรบ้าง นายอนุทินกล่าวว่า เราก็บอกลูกพรรคว่าฟรีโหวตซึ่งเราไม่ได้เสนอแต่ให้ลูกพรรคได้ตัดสินใจเอง เมื่อถามว่าวันนี้การโหวตประธานสภาและรองประธานสภา ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเรียบร้อยมากและนานกว่าที่ควรจะเป็น เพราะต้องมีการเขียนชื่อและนามสกุลเลยเสียเวลาเรื่องนี้ไป2 ชั่วโมง เมื่อถามว่าการโหวตนายกจะดุเดือดหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีอะไรดุเดือด วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยดี บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อถามว่าวันนี้ได้ประธานสภาแล้ว อนาคตทางการเมืองพรรคภูมิใจไทยจะวางแผนอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่า Have a good evening เมื่อถามว่าเตรียมความพร้อมจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอย่างไร นายอนุทินหัวเราะก่อนกล่าวว่าเอาให้ถึงวันนั้นก่อน ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากสัญญาณการโหวตเลือกรองประธานสภาผู้แทนที่น่าสังเกตก็คือ เมื่อมีการเสนอชื่อบุคคลจากพรรคก้าวไกล ก็จะมีฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเสนอชื่อเข้ามาแข่งขัน เหมือนกับกรณีของนายวิทยาแก้วภราดัยจากพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นการแสดงให้เห็นถึงการมีท่าทีเป็นฝ่ายตรงข้ามชัดเจน และในการโหวตพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ยกเว้นพรรคภูมิใจไทยที่งดออกเสียง ส่วนพรรคอื่นล้วนแท็กทีมหนุนวิทยาจากพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งหมด ได้ก่อนหน้าการโหวตปรากฏความเคลื่อนไหวให้เห็นภาพของนายอนุทินชาญวีรกูลนายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและนายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเพิ่งเข้ามาในฐานะสสเป็นครั้งแรกเหมือนกับเป็นการสื่อสารบางอย่างให้เห็น เมื่อวกกลับมาที่การโหวตนายกรัฐมนตรีล่าสุดนายวันมูหะมัดนอร์มะทา ว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมกับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ชั้น 10 ห้องประชุมประธานสภา เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นประธานสภา จากนั้นเขาได้เปิดเผยถึงการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี จะมีขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคม เวลา 9:30 น.ซึ่งได้หารือกับนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้ว โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาจะออกหนังสือเชิญสมาชิกทั้งสองสภามาประชุมร่วมกัน เมื่อถามว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในส่วนของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกล ที่มีแนวโน้มว่าจะโหวตไม่ผ่าน ประธานจะให้โหวตกี่ครั้ง นายวันมูหะมัดนอกล่าวว่าจำนวนครั้งคงพูดไม่ได้เพราะครั้งเดียวอาจผ่านก็ได้คือได้376เสียงแต่ถ้าไม่ครบก็ต้องพิจารณาการประชุมในรอบต่อไปและต้องวิเคราะห์ดูว่าคะแนนที่ได้มีจำนวนเท่าไหร่ถึงจะครบ376เสียง และหากฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะขอเวลาในการประชุมกี่ครั้ง โดยสรุปคือรัฐสภาต้องประชุมให้ได้นายกไม่ใช่นายพิธาคนเดียว หากนายพิธาได้ก็ถือว่าได้ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนกว่าจะได้นายกเพราะรัฐสภามีหน้าที่เลือกนายกตามรัฐธรรมนูญเพื่อไปบริหารประเทศเราจะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ในเบื้องต้นผมพูดอย่างเป็นกลางคือสสซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการออกกฎหมายและพิจารณางบประมาณนั้น เขาได้ร่วมกันที่จะตั้งรัฐบาลแล้ว312เสียง ซึ่งเมื่อวันที่4กรกฎาคมก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการเลือกรองประธานคนที่1ได้คะแนน312เสียง อันนี้ก็จะเป็นหลักแต่การเลือกนายกไม่ใช่เสียงข้างมาก312เสียงแล้วจะได้เป็น เพราะต้องได้376เสียงเป็นอย่างน้อยซึ่งยังขาดอีก64คะแนนและหากไม่ได้ก็ต้องโหวตให้ได้376เสียงและหากวันแรกไม่สามารถถือว่าการประชุมวันนั้นต้องจบและนัดโหวตนายกในนัดครั้งต่อไป โดยจะต้องคำนึงถึงความพร้อมของสมาชิกในการเข้าร่วมประชุมด้วย เพื่อให้ทุกคนเข้าร่วมประชุมอย่างครบถ้วน ผมเชื่อมั่นว่าหากเราทำอะไรด้วยความเหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสิ่งนั้นจะบรรลุเป้าหมายนายวันมูหะมัดนอกล่าว ดังนั้นเมื่อจับความจากคำพูดดังกล่าวของนายวันมูหะมัดนอร์มะทา ทำให้ทราบกำหนดการวันโหวตนายกรัฐมนตรีคือเช้าวันที่ 13 กรกฎาคม และสามารถเลือกได้หลายชื่อหลายครั้ง หากครั้งแรกไม่ผ่านก็ต้องนัดประชุมเพื่อโหวตกันใหม่ โดยพิจารณาจากความพร้อมของสมาชิกรัฐสภาด้วย แน่นอนว่าในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาล 8 พรรคมีจำนวน 311 ลบ 1 คือนายวันนอร์ที่มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นแคนดิเดตนายกยังมีเสียงไม่พอ 376 เสียง ยังขาดอีก 64 เสียง นั่นคือต้องหวังพึ่งพาสว แต่ก็รับรู้กันอยู่แล้วว่าไม่มีทางผ่านแน่นอน จากกรณีนโยบายที่อ่อนไหว คำถามก็คือหากครั้งแรกไม่ผ่านแล้วจะมีครั้งที่สองหรือไม่ หรือหากมีแล้วยังไม่ผ่านอีก เมื่อเป็นแบบนี้มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่หรือไม่ นั่นคือเปลี่ยนแคนดิเดตนายกคนใหม่จากพรรคเพื่อไทย เนื่องจากพรรคก้าวไกลมีการเสนอชื่อนายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว แต่ก่อนจะไปถึงแคนดิเดตคนอื่น ยังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังคงหนุนพรรคก้าวไกลไปจนสุดทางแน่นอน เพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขว่าทรยศหักหลังเพื่อน หรือที่นิยามกันเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย แต่เมื่อไปต่อไม่ได้แล้ว เนื่องจากฝ่ายสวไม่เอาด้วย มันก็ย่อมถึงทางตัน และขณะเดียวกันก็เป็นความชอบธรรมที่พรรคเพื่อไทยจะต้องกลายเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบ้าง ในฐานะพรรคอันดับสอง แต่เมื่อสูตรเดิมที่มีก้าวไกลอยู่ด้วยมันไปไม่ได้ ก็ต้องปรับสูตรใหม่ นั่นคือต้องดึงบางพรรคมาเสริม ในที่นี้ก็จะถึงบางอ้อว่าต้องเป็นพรรคภูมิใจไทยที่มี 71 เสียง แต่เมื่อมีภูมิใจไทยก็ต้องไม่มีก้าวไกล ก็ต้องดึงมาเพิ่มอีก ก็ต้องมีพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามาเพื่อการันตีเสียงของสวให้สามารถนำมาสนับสนุนได้ ดังนั้นการเมืองก็เหมือนการแสดง ต้องดูจนจบเหมือนกับในตอนแรกทุกอย่างยังคลุมเครือมองไม่ชัด แต่นานไปทุกอย่างมันต้องเปิดเผยออกมาจนได้ ว่าเพื่อไทยหยิบชิ้นปลามันพร้อมกับภูมิใจไทย และนายกอาจส้มหล่นไปที่ลุงป้อมแลกกับเงื่อนไขบางอย่าง ส่วนก้าวไกลก็ไปเป็นฝ่ายค้าน รวมไปถึงนายพิธาก็จะโดนตรวจสอบเรื่องหุ้นสื่อ ซึ่งมองแล้วว่ารอดยากเสียด้วย Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ